ที่นี่
ที่นี่อ่ะที่ไหนทะเลเหรอ
ทะเล
ทะเลครับ พี่ๆมาเล่นน้ำกับน้องไนท์ไหม
พี่พี่มาเล่นน้ำกับน้องไนท์ไหม
สนุกมากนะครับ
สนุกมากนะครับ
เออเดี๋ยวน้องไนท์จะเล่นให้พี่พี่ๆดูใช่ไหม ได้เดี๋ยวแม่ถ่ายเอาไว้ให้นะ
ใช่
โอเคงั้นไปเล่นกับพ่อนะ
อยากเล่น
ไป บ๊ายบาย
เดี๋ยวพ่อจัดเที่ยก่อน
บ๊ายบาย
อยู่ไหมเนี่ย
อยู่ ว่า พ่อจัดเสื้อให้ก่อน เล่นให้สนุกนะ ครับ
ใส่เมื่อกี้แต่ก็
อืมกางเกงเล่นน้ำเปียกหมดแล้ว
รู้จัก
นี่พ่อมีขน
ซื้อก็ไม่พอนะ ต้องใส่กางเกงแม่เล่น <laughs>
พ่อมีขนที่หัวไหนก็มีเนี่ย
อะไรนะว่าอะไรนะ
ขน
ขนพ่อมีขนที่หัว
คน <laughs> บายบาย
พ่อจะไม่ได้เล่นพ่อเหนียวตัวไม่อยาก
<laughs> ไปแล้วไปได้ นั่งเล่นได้เลย เดินไปไหนอ่ะ ไปเลยเล่นเลย เออ เออ
เราไม่มา
พอยังกลับบ้านได้ยัง พ่อเหนื่อยแล้ว
จับไว้
เลยแล้ว ไปหาแม่เลยแล้วไปหาแม่
เร็ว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 